น้ำมันหอยครับใส่น้ำมันหอยไปหน่อยหนึ่งครับ
คืนนึงก็เนาะ
มากินราดหน้าด้วยกันครับพี่น้องครับ เอ้ มาเหมาะเลยครับ ก่อนจะดูคลิปกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กับช่างหนุ่ยพาเฮ็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ ปากันคลิปหนึ่งนะครับ เจอกันในคลิปหนึ่งครับเนาะ นี่ผมปาพี่น้องมาเนี่ย ราดหน้าครับ ราดหน้า
หน้าหมูมัก
ราดหน้าหมูมักเนาะครับเนาะพี่น้อง เจอกันครับ อันดับแรกครับ มักหมูไปเลยนะครับเนาะนี่ ใส่ไข่ครับพี่น้องใส่ไข่ ใส่ไข่2 ฟองครับ ซื้อหมูมาจากตลาดครับ ใส่แป้งมันไปเลยครับ ใส่แป้งนั้นตัวไปเลยครับเนาะ ตามไปด้วย น้ำมันหอยครับใส่น้ำมันหอยไปหน่อยหนึ่งครับ นี่ ส่วนเส้นของเขาก็เตรียมไว้ครับตั้งหลังนะครับเนาะนี่ เตรียมมัน พัก ข้างหน้าไว้ครับ มามักหมูครับอย่างนี้ราดหน้าเขาต้องมักหมูไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ซีอิ๊วขาว ซอสปลาเขียว นี่ ยำไปเลยครับเราก็จะมัก ไว้สักกำนะครับเนาะ นี่ เอาไว้สักกำครับ เอาบรรยากาศหลังบ้านเนาะพี่น้องโอ้ ดอก อากาศเย็นครับฝนตกแล้วครับ ฝนตกใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวนี้กับประมาณ 11 โมงปลายครับ
ปรุงถึงไป
มีเก้ามาเตะอยู่หลังบ้านเก้าหนึ่ง
เออเกลือ
<laughs> บรรยากาศหลังบ้านครับ ผักข้างหน้าเขาก็ซอยเตรียมไว้แล้วครับนี่ครับ
แล้วไผกินเขาก็หม้อไผ
ซอยเตรียมไว้แล้วครับเนาะ
ลงมือทำคนเดียว
ให้กินได้ประหยัดครับได้หลายคนครับ เส้นหนึ่งก็กิโล20 กว่าบาทเนาะแม่เนาะ
เจ้าซ้ำ
23 25นะครับเนาะได้ 2-3 โลคนหลายครับ กินกันได้หลายคนนะครับ ยุคนี้ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนครับน่ากินอยู่บ้าน เว้นระยะห่างครับ หมูผมมักไว้ครับ ส่วนเส้นของเขาครับ พี่น้องเขาเตรียมไว้ครับ
โอเคเหรอ
คลุกซีอิ๊วดำสักหน่อยครับ
ใส่น้อยได้หน่อยอยู่ดำน้อยหอมน้อยดำน้อย สีจืดหน่อย หอมหน่อยกุ้ยหน่อย
มักซีอิ๊วดำไว้ครับพี่น้องเนาะ เตรียมครับ
ปรุงแทนน้ำส้ม
ใส่มะนาวเตรียมไว้ปรุงนะครับเนาะเวลาเขา
เครื่องปรุง
ย่าหลาดหน้าแล้วครับเขาจะได้ บีบมะนาวใส่เหมาะครับ
นี่ลำดับสุดท้าย เคียงไข่หั่นได้ไหม
หั่นไว้บ่ได้เนาะ
โค
สวัสดี บรรยากาศหลังบ้าน การทำกับข้าว
ยะ
นี่ครับ นี่เชฟบีครับ นางเอกช่องของเขา
โหดอบเนยยังอยู่อยู่พี่เปิ้ล
น้องๆเอาจี้หมูใส่ตู้เย็นไป
อันแรก
สองรอบ
นี่ครับ หมูแล้วเนาะ
หมูใส่ปิดไป
ผัดเส้นกันเนาะ
เออ
อันดับแรกผัดเส้นครับผัดเส้นผัดเส้น โอ้หนักอยู่ครับเส้น หนักขนาด เส้นของเขา
สองรอบ
รอกระทะเดือดสักคำครับ ทำสดๆราดหน้า ช่างหนุ่ยพาเฮ็ด อันนี้ปัจจัยทางหนุ่ยทำครับ ช่างบี <laughs> ผัดเส้นเลยครับ เส้นเลยครับ นี่ มีส่วนหล่อมสักหน่อย คนช่วย
อยู่เสียน้ำแข็งก็นี่มาแข็งโป๊กเสีย
โอ้เส้นมันติดกันเนาะ ไม่จะได้ให้มันติดเนาะมีเทคนิคอยู่ครับ ที่ทำหลัดหน้าเนี่ยกาเส้นติดมันก็ ได้รสเนาะ
ไปเนาะ
เตรียมแป้งมันครับพี่น้องนี่ ใส่แป้งมันผสมน้ำไว้ครับ
เฮ้ยน้ำมันใหม่สิน้องมันถ้าน้ำมันอันนี้ไม่ได้
อย่างเงี้ยราดหน้าเนาะ ใส่หน้าก่อนเนาะน้ำมัน
เวลาเรา จะทำของกินใหม่เราต้องใส่น้ำมันใหม่เนาะ มัน
หมดแล้วน้ำมัน
นี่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 
น้ำมันครับ
ใส่อีก
เชฟนุชใส่น้ำมันไปก่อน
อ้าว โอเคพอ อ้าว
นี่ก็เอากระเทียมเนาะ
อืม
ปากเหรอ คุณนะ เอาเลยเนาะ
อ้าว
ไม่ก็ดิ ใส่แห้งก่อน
เนี่ย
หน้าใส่ครับพี่น้อง
คนเลยค่อยๆคนฟื้นขึ้นมาค่ะ
โอ้ฟันน้าใส่
ให้ฟื้นขึ้นมา
น้ำคุณนะ อันเนี้ยของเปิ้ล
ใส่น้ำนะครับพี่น้อง
โอเค พี่กินในหม้อแล้ว
น้ำใส่เนาะ
อากา
เต้าเจี้ยวอะน้อง
บอกแกพูดไง
ทำออกทีละกึ่ง
เต้าเจี้ยว ขนอครับพี่น้องใส่ขนอไปเนาะ เล่นไฟได้ไงเลย โอเค
เลี้ยงแล้วอีกก่อน ขาว
ขาวลงไป ซอสปรุงรสครับพี่น้องใส่ไปซอสปรุงรส
เอาน้ำมันหอยมาใส่
โอเค
นี่
อย่างรอเดือดสักคำครับ ชูรสรสดีเนาะปรุงตามใจชอบครับพี่น้อง
ตาล
น้ำตาลเล็กน้อย
โอ้เล่นน้ำอยู่ บี ผ้านั่นไปไหน
ใส่ปรุงตามใจชอบครับพี่น้องโอ้ หมูเด้งใส่ครับพี่น้องหมูที่เขามักใส่นะครับน้ำเดือดๆครับ นี่เลย ใส่หมูครับเนาะใส่หมู ที่เขามักไว้ครับ น้ำมันออกขาวๆครับพี่น้องนี่เอาใส่นี่เลย ใส่น้อยก็ได้เนาะใส่เต้าเจี้ยวครับ แล้วก็จะมันเดือดนะครับเนาะเราก็จะใส่นี่ครับ ใส่แป้งมันครับ น้ำเดือดก่อยๆใส่แป้งมันนะครับแล้วก็ก้นครับ รอมันเดือดกันครับ
โอเคโอเค น้องขั้นตอนสุดท้าย
นี่ครับได้แล้วครับเดี๋ยวเราใส่แป้งมันเลยครับเนาะมาน้ำเดือดใส่
ไปเลย น้องเตรียมกุ้น
คนไปเรื่อยๆเนาะ นี่คือว่าไม้ตายของร้านหน้าครับ คนไป ให้มันเหนียวเลย
คนคน เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวเขาก็จะ
ปรุงรสตามใจชอบครับ
ใส่น้ำน้อยไงเข้าใจก็เขาพัดเดี๋ยวเปียใส่น้ำน้อย
นี่เลย คอนก้นเลย
คนคนขึ้นมา
เออว่ามันคอนก้นนั่นนะหม้ออันนั้น
เออ
นี่ไปช่วยเชฟด้วยครับตัวนี้ <laughs> จากโรงแรมอย่างนั้นนี่
ฮะ
ผู้ช่วยเชฟจากโรงแรม
โรงแรม10 ดาวครับ ช่วงนี้ตกงานอยู่ครับ
คนดีๆให้มันค่อนใส่แป้งมันค่ะต้องคน
สองพี่น้องเจอกันเนี้ยครับ สามคนครับตอนนี้ ล้ำมาล้ำอยู่ที่คนขี่เส้น
คนๆนะครับ
ตะกี้กับคนที่เส้น
<laughs> ไปล้ำมาล้ำอยู่ที่คนๆละ
มา
เชฟนุชของเราได้สองคลิปนี้แล้วครับ
มาเลีย แล้วมอง
สองคลิปนี้แล้วครับ สั่งนุชพาเฮ็ดโอ้ใจ
น้องแป้งมันขึ้นมา
ผู้ช่วยเชฟ2 EP แล้วครับ นี่ ออก3คลิปแล้วเนาะนู่นเนาะ ยางไส้ครับ ตาจีนครับ แบบหน้าครับ3คลิปละ
อ๋อใส่น้ำหนักลงไป
นี่
โอเค เรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวเขาอยู่จะลงละนี่ใส่หม้อละ
ราดหน้า
ปีไปซื้อไหนก็เฮ็ดนี่
หืม หืม
เฮ็ดปีไปซื้อไหน
นี่ไหน
เฮ็ดเค็ม
ซื้อไม่โค้เนาะ
บรรยากาศ กับข้าวครับกับข้าว
หมูมันนั่นนี่กันเนาะหมูมันซุปก่อน
กับข้าวหลังครัวครับพี่น้อง นี่ครับราดหน้า หม้อใหญ่ๆ <laughs> พร้อมเสิร์ฟครับโอ้โหแน่นๆ เหมาะครับ ตักใส่ถ้วยเลยครับ นี่หน้าตา ราดหน้าโอ้โหพริกรสพริกคว่ำแล้ว <laughs> นี่ครับราดหน้า ใหม่ๆครับ ปรุงตามใจชอบครับพี่น้อง ใส่ น้ำตาล ตามใจชอบเลยครับ น้ำตาลนิดหนึ่งน้ำปลานิดหนึ่งนะครับ
แบ่งกันเมื่อจะกินอย่างกับใส่เอาเด้อ สบายสู
เอาสิ เอาแข็ง
กินละ
ใส่มะนาว
เยี่ยม
ลงไป น้ำ
เอาไว้ในนี้นะ
จี๊ดๆเลยครับ
เดี๋ยวเอาไว้อันนอกเลยเดี๋ยวปีไปดู โอเคอร่อย
เดี๋ยวก่อน
นี่ ก็ ซื้อยาแก้ลูกต้องไว้ท่าเลยเด้อ
ยายแกรู้ต้องย้ายอันนั้นดิ
คืนนึงก็เนาะ
มากินราดหน้าด้วยกันครับพี่น้องครับ เอ้ มาเหมาะเลยครับ โอ้อร่อยอร่อยครับ ขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ